ก็สวัสดีนะครับทุกคน วันนี้นะครับผมได้ไปเที่ยวจังหวัดสกลนครสามสถานที่ จะเป็นยังไงไปดูกันเลย เริ่มต้นก็คือการออกเดินทาง ซึ่งสถานที่แรกที่ผมจะไปก็คือ อุทยานแห่งชาติภูพาน ซึ่งอุทยานแห่งชาติภูพานเนี่ยมันอยู่ระหว่างจังหวัดสกลนครและจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ซึ่งคลิปนี้ผมก็น่าจะได้ไปเที่ยวทั้งสองจังหวัดเลย เดี๋ยวเราจะทำการออกเดินทางกันเลยนะครับ ตอนนี้เราก็ถึงอุทยานแห่งชาติภูพานแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลงไปกันเลย
สวัสดีครับทุกคนนะ
ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว ประทับตาอุทยานก่อนนะครับทุกคน อันที่ห้า
ผานาง
อุทยานแห่งชาติภูพาน
ผานาง
เราจะมาประทับตาอุทยานตรงศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะ ซึ่งอันนี้คือแหล่งท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติภูพานนะ นี่นะครับ มีผาเสวยแก่งมดแดง เขื่อนน้ำพุง ผานางเมิน ลานสาวเอ้ ถ้ำเสรีไทย สะพานหินธรรมชาติ พระธาตุภูเพชร น้ำตกคำหอม พระตำหนักภูพานราชนิเวศ แล้วก็น้ำตกพีชาสุขสันต์นะครับ อันนี้ อันนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวในอุทยานแห่งชาติภูพานนะครับ อุทยานแห่งชาติภูพานมีเนื้อที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไร่ หรือ หกร้อยหกสิบเก้า ตารางกิโลเมตรนั่นเองนะครับ แรกในอุทยานแห่งชาติภูพานนะครับ เราก็มาประทับตาอุทยานนะครับ ตอนนี้ อันนี้เป็นแผนที่จำลองของอุทยานแห่งชาติภูพานนะครับ อันนี้คือที่ทำการอุทยานแห่งชาติภูพาน อันนี้หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติภูพาน พระตำหนักภูพานราชนิเวศเป็นแหล่งท่องเที่ยวเหมือนกันนะ อันนี้ค่ายเยาวชน บ้านพักนักท่องเที่ยว แหล่งท่องเที่ยวที่นี่ก็จะมีผานางเมิน
ศูนย์ภูพานของ
พระธาตุภูเพชร ถ้ำเสรีไทย ผาเสวย น้ำตกคำหอม
โครงการนักเรียน
น้ำตกปรีชาสุขสันต์ แล้วก็สะพานผีผ่านหรือสะพานหินธรรมชาตินั่นเอง เราก็ประทับตาอุทยานเสร็จแล้วนะ นี่เป็นรูปช้าง
ที่พักก็เยอะเหมือนกันนะ
ได้เป็นรูปช้าง ผมลืมบอกไปนะครับ อุทยานแห่งชาติภูพาน เป็นอุทยานแห่งชาติลำดับที่เจ็ดของประเทศไทยนะครับ ต่อไปเนี่ยผมก็จะเดินทางไปที่ผานางเมินนะครับ ซึ่งขับรถไปตามที่เส้นทางมันบอกเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกันเลย ตอนนี้เราก็มาถึงเส้นทางศึกษาธรรมชาติแล้วนะครับ ตอนนี้ผมมาเจอเส้นทางศึกษาธรรมชาติเฉลิมพระเกียรติท่องไซภูพาน ซึ่งเป็นทางไปผานางเมินนะ เนี่ยผานางเมิน เดินไปตรงนั้นเลย ตรงนี้เป็นจุดแคมปิ้ง เข้าไปกันเลย ไป ซึ่ง อุทยานแห่งชาติภูพานเนี่ยครอบคลุมพื้นที่จังหวัดสกลนครและกาฬสินธุ์นะครับ สกลนครมีอำเภอพรรณานิคม อำเภอเมือง อำเภอกุดบาก แล้วก็อำเภอภูพาน ส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์มีอำเภอสมเด็จ แล้วก็อำเภอห้วยผึ้งนะครับ ก็มีแค่นี้แหละครับ เดี๋ยวเราไปจุดชมวิวผานางเมินกัน มาถึงแล้วทุกคน ผานางเมินนะผานางเมินนะ ซึ่งจุดชมวิวนี้ก็ค่อนข้างสวยนะ เห็นป่าเขียวขจีบนเขาภูพานนะครับ เป็นอันนี้เป็นประวัติผานางเมินนะครับ
ประวัติเห็นว่าภาพเป็นยังไงต้องเพิ่มแสงหน่อย
ผานางเมินนะ ที่แห่งนี้มีตำนานเล่าขานว่าริมหน้าผาแห่งนี้มีความรัก มีความเศร้าของชายหนุ่มบ้านคำเพิ่มกับหญิงสาวรูปงามบ้านลาดกระเชอ ซึ่งเป็นคนงานอุทยานแห่งชาติภูพาน แต่มีความรักต้องพบอุปสรรคเป็นความรักความสามเศร้า เมื่อหญิงสาวตัดใจจากไปรักหนุ่มคนใหม่การนัดพบเจรจาปัญหารัก
อันนี้ยากิอันนี้ยากิอันนี้อะไร
ณหน้าผาแห่งนี้ไม่เป็นผล
ฉันอยากได้
ชายหนุ่มผู้บูชาความรักจึงกระโดดหน้าผาจบชีวิตกลายเป็นตำนานแห่งความเศร้าเป็นเรื่องราวนามว่าผานางเมิน ผานางเมินเป็นแนวหินผาที่ทอดตัวออก หันหน้าไปทางทิศตะวันตกสามารถชมวิวทิวทัศน์ออกไปได้ไกลแสนไกล ซึ่งสูงจากระดับทะเลปานกลางประมาณ สามร้อย เมตร ซึ่งที่นี่ก็สามารถถ่ายรูปได้นะครับ จุดชมวิว เป็นจุดชมวิวได้ อันนี้เป็นต้นเต็งอะไรเนี่ย ตรงนี้ไปเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะอีก หนึ่งพันห้าร้อย เมตร หนึ่งกิโล เดินมาตอนนี้มาเจอต้นลังนะ ซึ่งผมมาแค่นี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปที่อื่นอีกนะครับ ผมก็เลยไม่ได้เดินเส้นทางศึกษาธรรมชาติ ไม่ค่อยมากเท่าไหร่ สถานที่ต่อไปที่ผมจะไปก็คือพญาเต่างอยนั่นเองนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ออกมาจากอุทยานแห่งชาติภูพานแล้วนะครับ เราจะไปที่พญาเต่างอยกัน เดี๋ยวเราไปกันเลย ตอนนี้นะครับเราก็ออกจากอุทยานแห่งชาติภูพานแล้ว ตอนนี้ก็อยู่ที่อำเภอเต่างอยนะครับ จังหวัดสกลนคร วันนี้ก็อยู่ที่พญาเต่างอยนะ เราจะไปไหว้พญาเต่างอยกัน แล้วต่อไปก็จะไปพระธาตุเชิงชุมนะครับ ตรงเหมือนตรงนี้มีตลาดนะ ตลาดของขายเพียบเลยมีของเล่นขาย เหมือนตรงนี้เป็นสวนสาธารณะ ฝั่งนั้นอะมันจะเป็นสวนสาธารณะ นั่นคือพญาเต่างอย ตอนนี้ก็เดินมาถึงพญาเต่างอยแล้ว ก็สามารถมาไหว้ได้นะครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ทุกคน ซึ่งตัวค่อนข้างใหญ่นะครับ ก็มีเจ้าพญานาคเลยนะ อยู่ข้างๆเต่างอย อันนี้คือด้านหน้านะ นี่ โคตรสวย เดี๋ยวผมขอถ่ายรูปก่อนแล้วก็ไหว้นะครับ ก็ไหว้เสร็จแล้วนะ นี่บอกว่าพญาเต่างอยเนี่ย คือน่าจะสร้างขึ้นมาพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าก็คือเป็นปีผมที่ผมเกิดนะ ซึ่งสร้างที่อำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนครนะครับ ก็สามารถมาไหว้ได้นะครับ มาขอพรอะไรอย่างเงี้ยเออตอนนี้ผมก็กำลังจะกลับไปขึ้นรถนะเพื่อไปพระธาตุเชิงชุมต่อเป็นสถานที่สุดท้ายแล้วแล้วผมก็จะกลับบ้านผมบ้านย่าผมนะก่อนไปขึ้นรถเนี่ยผมก็มาเจอสะพานนะสะพานนี้ชื่อว่าสะพานชื่อสะพานเฉลิมพระเกียรติซึ่งก็สามารถเดินขึ้นไปแล้วก็ไปฝั่งนู้นได้นะแล้วก็เห็นตรงนั้นเป็นพระธาตุด้วยนะไม่รู้เป็นพระธาตุอะไรมีพญานาคสองตัวเดี๋ยวผมกลับขึ้นรถแล้วนะครับเดี๋ยวตัดไปตอนขึ้นรถเลยตอนนี้นะครับเราก็กำลังจะไปที่วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหารนะอยู่ในอำเภอเมืองสกลนครนะครับเดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับไปที่ขวาขวาขวามันไปทางหน้ามันไปทางตัวขวาครับก็มาถึงแล้วนะตอนนี้ถึงวัดพระธาตุเชิงชุมละ
มาบัดนี้มีคน
พระเชิงชุมวรวิหาร
เหลือ
อันนี้เป็นพระธาตุเชิงชุมนะตอนนี้นะครับก็มาส่งน้ำนะครับส่งน้ำให้พระธาตุนะของจังหวัดนครพนมนะพระธาตุต่างๆของจังหวัดนครพนมแล้วก็มีพระรูปพระพุทธรูปหลายองค์เลยนะไปถึงโน่นเลย
พระบ่เคยถามเขาว่าศรัทธาผู้ใดเจ้า
มีตรงนี้ด้วย
ประตูโขงคือทางเขาวัดของเฮาสามในครัว
ไม่รู้ว่ามีกี่องค์นะแต่อยู่ตรงนู้น
เขาวัดป่าหรือวัดวัง
มีเพียบเลยอ่ะเออ
ท่านเจ้าดอกว่ากัน
เดี๋ยวไปที่อื่นกันต่อวัดนี้ก็เป็นวัดที่ค่อนข้างสวยนะครับซึ่งก็มีพระธาตุที่ค่อนข้างสูงแล้วก็สวยด้วยก็มาได้นะครับ
เป็นบุญเป็นกุศลได้นะครับเป็นบุญเป็นกุศลได้เลย
มีพระพุทธรูปตรงนี้ด้วย องค์ค่อนข้างใหญ่
ทุกกำลังสี่อย่าง
อันนี้ก็เป็นวิหารอันนี้คือวิหารคด
เชิญเชิญตั้งจิตตั้งใจมาใจหนองคายเด้
เป็นวิหารคดนะ อันนี้ก็เป็นวัดนะ
อเพื่อหลายท่านก็มีโอกาสมาฟังชื่อเสียงเรียงนามได้ครับก่อนนะครับนางรัติกรด้วยนะครับนางสาวรัติกรนางสาว
วัดก็ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ อันนี้ผมก็ มา ดูชมวิวที่วัดแล้วก็ผ่านพระนี่เป็นพระธาตุที่ค่อนข้างสวยเลยนะ
นะครับ ครอบครัวความเนาะครับรับพีพรเนาะแล้วก็นางแล้วก็คุณอย่างเนาะนี่
พระธาตุ ชื่อว่าพระธาตุเชิงชุม นะครับอยู่ในเขต
สุดท้ายนี่ ฮะ
วัดพระธาตุเชิงชุมนะ
คำล้วนอ๋อคุณคำล้วนพร้อมเด้อ
วรวิหาร มาวัดนี้ผมก็ลืมเลยว่าผมต้องไหว้วัดพระธาตุไหว้พระธาตุตรงนี้ด้วยเดี๋ยวผมขอไปไหว้ก่อนนะครับทุกคนก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็ได้ไปเที่ยวสามสถานที่ด้วยกันคืออุทยานแห่งชาติภูพานพญาเต่างอยและสุดท้ายก็คือวัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหารนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับสวัสดีครับ